กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับผมในช่อง MR.O OAKER กันอีกแล้วนะครับผมกลับมาอยู่กับการ REACTION เพลงกันอีกแล้วครับผมวันนี้ผมจะมา REACTION เพลงที่ชื่อว่าส่งซิกนะครับผม One Day นะครับผมของบุ๊คศุภกาญจน์นะครับอ่าก็ cover โดย อ่าน้องจิ้นน้อยนะครับผมกับน้องฝนฝน พี ที Music นะครับผมจากค่ายเดียวกันน้องฝนฝนคนนี้เป็น อีกแล้วครับผมตัวเล็กอีกแล้วตัวเล็กหน้าคมผมสั้นโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมาอีกแล้ว ทรงผมแพ้อีกแล้วอ่ะผมแพ้ผมว่าผมแพ้สองคนที่ผ่านมานี่ผมแพ้หนักแล้วนะผมแพ้คนนี้หนักเข้าไปอีกนี่ผมเป็น ผมแพ้ผู้หญิงแบบนี้เหรอผมสเปคของผมแบบนี้หมดเลยอ่ะเออเฮ้ย จริงดิคือ เขาคัดกันมาอย่างนี้เหรอเขาเอาแบบนี้เลยแบบผมแพ้หรือว่าผมชอบดูอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้โอเคครับผมก็เดี๋ยวถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ขอสักห้าไลค์นะครับผมห้าไลค์เบาๆนะครับผมไม่ต้องกระโดดถีบอะไรแล้วนะครับผมเบาๆนะครับผม ครับผมแล้วก็หากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับว่า reaction นี้จะเป็นอย่างไรนะครับผม let's go พี ที Music โอ้โห ให้ตายเถอะดูหน้าน้องเขาสิ โอ้โห
ก็เข้าใจดีว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว ก็เข้าใจดีว่าเธอเป็นของใครคนอื่น รู้ตัวดีจะหากฉันไปรักใครคนอื่น
คิ้วเข้มด้วยอะ
นอกจากเธอมันคงไม่ท้าทายตกหลุมรักเธอไปแล้วจะให้ทำยังไง บอกแฟนเธอที่ได้ไหมว่าเธอไม่รู้จัก ฉันเป็นใครก็ไม่รู้ก็แค่คนบ้านะ สติสตังค์ไม่ค่อยดี
รอ รอวันเธอมาหา รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา เธอจะมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ
โอ้ไม่ไหว ไม่ไหว
เคาะที่หน้าประตูก็เป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวัน ไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอคืนเดียวก็ยังดี ถึงต้นงิ้วจะมีน้ำพี่ก็พร้อมปีนไปหาถึงนรกอากาศร้อนห้องพี่มีแอร์จ้ะเพียงแค่เจอกันสักครั้งกระทะทองแดงก็แค่แสบ สวัสดีครับท่านยมบาล
รอ รอวันเธอมาหา รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา เธอเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ จะไปเคาะที่หน้าประตูก็เป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอวันเดียวก็ยังดี
โคตรน่ารักอ่ะน่ารักจริง โอ้
คำแพงแม่นแม่ผู้เลิกมางามแสนงามมีพงก็สร้างไม่ได้หักค่า ไอหักคือเก่าแม่เขาก็สร้างก็สร้าง
ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊กเวลาที่เธอนั้นเหงาขอแค่เพียงเธอส่งซิกฉันจะไปหาเธอ จะไปเคาะที่หน้าประตู
ก็เป็นแค่กิ๊กได้ไหมไม่ใช่แฟนก็ยังดีจะรอเธออยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนเขาทิ้งเธอฉันพร้อมจะรับช่วงต่อและพาเธอเดินไปต่อ แค่กิ๊กได้ไหมทำแทนแฟนเธอคืนเดียวก็ยังดี วันเดียวก็ยังดี
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับเพลงที่ชื่อว่าส่งซิกนะครับผมร้องโดยน้องจินน้อยเอ็กกับน้องฝนฝน พี ที Music นะครับผม คือแบบ ค่ายนี้อะไรกันครับเนี่ยเขามีนักร้องอะไรแบบนี้ครับเนี่ยอีกคนหนึ่งแล้วเป็นแบบผมสั้น ผมสั้นหน้าคมโอ้โหตัวเล็กอีกแล้วแบบ น้ำตาจะไหล ภูมิแพ้จับครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ภูมิแพ้จับ <laughs> เฮ้ยคือแบบ เฮ้ยเขาไปส่อหาคนมาจากไหนนักหนาวะเฮ้ยแม่งโคตรน่ารักเลยว่ะเฮ้ยแบบเป็นสเปคผมที่แพ้อีกแล้วผมแพ้แบบ คือผมแพ้หมดอะเออผมแพ้ผู้หญิงผมแพ้ผู้หญิงบนโลกใบนี้เออกูแพ้หมดอะเออกูเห็นคนกูแพ้หมดอะเออมีใครแม่งดูมาถึงตอนนี้ก็คงแบบจะหมั่นไส้ผมอะเออกูแพ้หมดแหละคนไหนก็คนมันชอบอะทำไงได้ ถามว่าเพลงได้ฟังไหมฟังครับ ก็โอเคนะเพลงฟังแต่ สู้ <laughs> สู้นักร้องไม่ได้ <laughs> ดูนักร้องมากกว่าเออเฮ้ยจริงๆนะจริงๆนะเฮ้ยผมผมผม ผมชอบเลยอะแต่ตัวเพลงก็โอเคนะครับผมโอเคก็ฟังได้ลื่นลื่นหูลื่นหูแต่ นักร้องลื่นตามากกว่า <laughs> เฮ้ยจริงเฮ้ยโคตรชอบเลยอะ เฮ้ยผมต้องกด subscribe เดี๋ยวกด subscribe ก่อนแป๊บนึง พี ที cover เอออืมอืมอืมจัดไปงั้น subscribe ให้แล้วนะจ๊ะเออจัดไปวงนี้ขอปล่อยเพลงดีๆมาอีกนะครับผมโอ้โหแบบเฮ้ยโคตรชอบเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นไรส่งซิกวิตายเถอะ เฮ้ยอย่าไปพูดเยอะ ดูหน้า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  ไว้ช่างมันเถอะอย่าไปสนใจอะไรมากนะครับผมตัวเพลงก็โอเคผมชอบชอบชอบครับผมชอบไปหมดเลยเพราะดูแลชื่นน่าชื่นตาบานไปหมดเลยไม่รู้อะไรนะครับผมดูโคตรชอบเลยครับผมหากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยครับผมส่วนคลิปต้นฉบับก็ใต้ description เหมือนเดิมนะครับผม description มึงจะพูด กระแดะไปไหนวะ description เออโอเค นะครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมขอแค่ ห้าไลค์ ห้าไลค์เบาๆเบาๆห้าไลค์นะครับผม ครบห้าไลค์ก็กดเพิ่มได้นะครับผมถ้าถึงถ้าพ้นห้าไลค์แล้วก็คือก็กดได้นะครับผมถึงห้าไลค์แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่กดกันนะก็กดกดกดกันเลยเออแต่ผมแบบอยากได้เอออยากเห็นนะเออ แค่ดูแล้วก็กดไลค์หน่อยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ